บสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อป้าลุง กราบสวัสดีเบิดซุหม่องซุบ่อน ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีเบิดซุหม่องซุบ่อนนั่นแหละ บรรยากาศยามเช้าๆ กับฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกแต่คืนนี้แล้วจ้า กะตกแฮงเติบได้แหละพี่น้อง ฝนกะเนาะ พ่อลูกสามพี่น้องเอ้ย กับพ่อน้องแก้มบุ๋ม เพิ่นกำลังส่วนหิน ส่วนหินสิไปก่อตีนธาตุให้ยายหั่นแหละ เพิ่นกำลังสิไปก่อตีนธาตุพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ซุเพิ่นสิได้ก่ออยู่บ่ ฝนตกนี่เนาะ ฝนตกแฮงปานนี้น่ะ สิได้ก่ออยู่บ่เด้ ฝนก็แฮงๆ พี่น้องเอ้ย ตกแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ยังตกปอยๆ อยู่คือเก่าเนาะ ป้า ตกพัดลมเนาะ ตกลมหนาวๆ ซะ เสื้อแขนยาวตัวนี้นะ พ่ออันเมียเพิ่นก็นุ่ง เพิ่นก็นุ่ง พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้เอาให้เพิ่นนุ่งเนาะ เสื้อแขนยาว ส่วนแม่ลูกสามก็อยู่นาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเจ็บขาเพิ่น เพราะว่าไปบ่งหนามเมื่อวานนี่เนาะ มันก็ยังสิไข้อยู่แล้ว หยิบสองเข็มพี่น้องเอ้ย โอ้ย เขาเจ้าขะล้นสิว่าบ่เมื่อวานนี่นะ ขะล้นหาหนามพี่น้องเอ้ย เขาขะล้นหาหนาม เห็นนั่นแหละ ว่ายก็ใหญ่เติบหั้นแหละ บ่ ก็บ่ปานนั้นดอก
ความยาวได
เออ แม่น้องแก้มบุ๋มก็แล่นมาพี่น้องเอ้ย ฝนตกป้า มืดแฮงเลยทางนั้นเนาะ มืดกองมืดกล่องเลยพี่ทางนั้นน่ะ เบิ่งเน่นยังไหล อันขี้เมฆยังไหล ยังสิตกแฮงเลยนี่ฝน
ตกแฮงบ่
ตกแฮงจ้า
ก็ได้น้อย ตามกก
เออ เอาผ้าตั้งไปนำ
ใหญ่
โอ้ย เฮ็ดซานไปแล้วเฮ้ย สองสามซานบ่ได้เฮ็ดแบบว่าบ่ให้ปวกขึ้นหยังขึ้นน่ะนะ ก่อแบบตีนมัน แล้วก็ค่อยว่าอยากให้เอาเสามามุงโลด เลียวสังกะสีนั่นก็มี มุงธาตุนั่นแหละ
มุงน้ำลังก็ได้
เฮ็ดสี่เสาหั่นเด้ โอ้ย ยากนะ <laughs> เงินเบิดแล้วว่าซั่น เพิ่นอยากมุงเงินเบิดเลย เอาเสาไม้หั้นแหละ ตัดกลมๆ หั่นเด้
เสา ซื้ น้ำวงอีกเด้
เออ สมมุติว่าเอาสังกะสีเฮือนนี่ก็บ่ได้บ่
บ่ได้แล้ว
เออ
มันวงกับเบิด2-3 พัน
เพิ่นก็อยากมุงคักแน่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังรอก่อนยังเงินยังบ่มีพี่น้อง แต่ว่าขอบคุณ FC หลายๆเด้อ FC ทุกๆหม่องทุกๆบ่อนเนาะ ทุกๆท่านที่ว่าซอยเหลือแม่น้องแก้มบุ๋มเข้ามาก็ขออนุโมทนานำเด้อ เอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย ซื้อท่าซื้อหยังก็ยังดีแต่ว่ามี FC ซอยผู้ใหญ่ใจดีซอยแม่น้องแก้มบุ๋มหั้นแหละ เฮาก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางเบิ่งฝนบ่ตกเฮาก็สิเอารถไถนี่แหละไปแก่กองบุญอยู่บ้านโพนทันเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาซื้อสดเฮาก็เงินบ่หลายพี่น้องเอ้ย เฮาก็ซื้อแบบกองบุญเก่าเขาแน่นี่แหละ มันสิกองเท่าใดบางคนเว้าน่ะกอง 3,000 บางคนเว้าว่ากอง 2,000 เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ แต่ว่าเงินแม่น้องแก้มบุ๋มก็จักสิเหลือเท่าใดสิเอาสองกองพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงพี่น้องหนาวหนาวฝนตก แหลต่ำเลยทางใต้เนาะ
เปียกเว้ยเมื่อคืนนี้ หอบขึ้นไปนอนเทิงอีก
ไป
ไผ
เฮาอะไรฝนตก อย่าบุเมื่อฝนตกอีก
โอ้เมื่อหั้นแหละ ส่วนเข้ามาติเฮ้ยส่วนเข้ามา
ใช่บ่มีเฮ็ดจั่งใด
ใช่เอามาแล้วแต่บ้านพ่อใหญ่จ้อย พ่อใหญ่จ้อยส่วนให้แต่มื้อนั้น
เอ้ยจงไว้ให้บ่พ่อจะมาเอานี่
บ่พอก็มาเอาในนี่ก็ได้
โอ้ยมันบ่หลายคนดอก มันบ่ได้สูงเขาสิ
พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นก็ซอยทรายมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เฮาส่วนทราย ส่วนซอยกับหลานหั้นแหละเนาะมื้อน่ะ
โอ้ยอันเหยียบนี่เนาะนั่งอยู่หั่นเหยียบมาตี
หินมีแล้วแล้วก็อิฐข้างเรือนเฮานี่สิบ่พอบ่เนาะ
เอาออก
หกก้อน
จักไปเบิ่งดูหะ ทางใต้หั้นเด้ปะ ป้าลุงเอ้ยมืดกุบมืดกล้องเลยบ่ฮู้ว่าสิปั้นตีนธาตุได้หรือบ่เนาะมื้อนี้ป้า เฮ้ยสิแห้งได้ผลนี่ได้ เนาะ มืดอหลีทางใต้เนี่ย บรรยากาศไปทางใต้บ้านน่ะดงเด้อพี่น้องเด้อเป็นดงอ้อมบ้านเลย พอบ่กาบะ มาเบิ่งอิฐข้างเฮือนแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย พอเนาะพอแล้วก็ให้บ่าวอันนี้เขาไปเก็บเลยนี่พอลูกสามนี่
แล้วจะก้อนออกมา
เออเก็บออกมาไว้
กองไว้ริมทางไว้สิ ไผมานี่
เออ ผ่อนให้กันเบิ่งเหยียบแก้วเหยียบหยังเด้อ ซอยกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เข้ามาแต่เด็กๆพุ่นแหละพอลูกสามก็เพิ่นแก่ถ่านเข้ามาให้แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดซอยเฮาเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่มีหยังเพิ่นก็ซอยเหือแห้งนี่แล้ว ซอยกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาแต่เด็กๆพุ่นเนาะ แก่ถ่านเข้ามาจนเต็มรถไถ โอ้ ท้องฟ้าทางนั้นก็มืดครึ้มเลยป้าลุงเอ้ย แหลกำเลย ลาเอา ค่ะพี่น้องเอ้ย หนูบ่ มันก็สิมีหนูหั้นแหล้ว เพิ่นก็ซอยกันพี่น้อง เอาไปเลี้ยงไว้ข้างทางเนาะ บวชจักมื้อจะบวชน่ะ
6 7 มื้อบ่6 มื้อบ่
ฮอดเจ็ดอยู่บ่
บ่ห้าบ่หกนี่แหละ
<laughs> คือบ่บวชฮอดเจ็ดมื้อเลย อันเดียวกันคักเนาะกับพ่อน้องแก้มบุ๋มเนาะบวชบ่ฮอดเจ็ดมื้อ
7 มื้อ
ตอนนั้นน่ะ
เออ
เจ็ดเยอะ <laughs>
7 มื้อ 10
เมื่อสันข่าวอยู่เฮือนเพราะว่าตาโปหลกปก ฮอดเจ็ดอยู่บ่ ความสูงนี่สองก้อนก็พอดีแหละกับถาด ถาดก็สิประมาณนั้นแหละ เมื่อวานนี่แม่น้องแก้มบุ๋มไปซื้อถาดแม่น้องแก้มบุ๋มก็ บ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งเนาะป้าลุงเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มซื้อ5,500เลยเขาเจ้าเอิ้น5,500แล้วเราต่อเขาได้แต่5,000เขาเจ้าก็มาส่ง เมื่อวานนี่ มื้อนี้กำลังสิก่อตีนธาตุแบบว่า ตีนเจดีย์ว่าซั่นซะบ้านเฮาในห้องธาตุ <laughs> เจดีย์บ่หรืออีสังนี่แหละ เจดีย์เนาะ
จ้ะ
มืดครึ้มมาแล้วจ้าฝนสิตกแล้ว ใส่กระยะเด้อลูก ลูกสาวก็ล้างถ้วยทางหลังแม่นี่พี่น้องเอ้ย ลูกกิกกี้ ลูกแก้มบุ๋ม
ตื่นแล้วบ่บุ๋ม
จักเด้ ลุกอีกบ่ เมื่อคืนข่อยมาน่ะ
ยัง หนาว
มันตกดินหนาวพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็ยังบ่ได้ลุก นางแก้มบุ๋ม เพิ่นนอนเดิกแน่เมื่อคืน ป้าเขียด ปานเมือง เขียดสับกระดอกกระเดี่ยแท้
เขียด
คนออกมาเบิดนั่นแหละ มันหก ข่อยสิปรุงหมากพริกอยู่ เพิ่นก็ซอยกันคนพี่น้องเอ้ย
หนูบ่
มืดฟ้ามืดฝนเนาะ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สินำลาพาจากแล้ว ป้าลุงเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง